สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูการทำสี Sedeveria Maialen กันนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้กำลังสีเขียวสดใสเลย ตอนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเป็นฤดูหนาวนะคะ แต่ว่าต้นไม้ยังสีเขียวอยู่เลย เพราะว่าดินนะสมบูรณ์จนเกินไปแล้วได้น้ำเยอะ เดี๋ยวคุณจะถอนออกมานะคะ แล้วก็ไปปลูกในกระถางเพื่อที่จะทำสีให้สวยขึ้น จัดการถอนมาเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องมีกิ่งใหม่นะคะ แต่ว่าสีซีดมากเพราะว่าได้แดดไม่พอ เห็นไหมคะ พออยู่ใต้ข้างล่างเนี่ยไม่มีแดด ก็จะซีดมาก พอมาเปรียบเทียบกับต้นที่อยู่ในกระถางก็จะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยนะคะ ต้นที่อยู่ในกระถางเนี่ยขนาดดอกก็จะเล็กกว่า สีก็จะสดสวยกว่า กระถางนี้คุณใช้ดินปลูกผักธรรมดานะคะ แต่อย่าทำตามคุณนะคะ คุณแนะนำให้ใส่พวกหินกรวดหรือว่าหินภูเขาไฟหรือว่าพวกเพอร์ไลท์อะไรลงไปด้วย เพื่อที่จะได้ระบายน้ำให้ดีมากขึ้น ถ้าดูวิดีโอเก่าๆของคุณเนี่ยก็จะเห็นว่าคุณใช้ดินปลูกผักนะคะ เพราะว่าคุณต้องการประหยัด แต่ว่าคุณไม่แนะนำมือใหม่ให้ทำนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าต้นไม้ตายมาเนี่ยอย่ามาว่ากันนะคะ พอปลูกเสร็จแล้วก็วางไว้ที่ได้แดดเช้าค่ะ แล้วก็ทยอยให้แดดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็รดน้ำเวลาที่ดินแห้ง อาทิตย์ละประมาณครั้งหนึ่งสองครั้งก็พอ อย่างที่คุณเคยบอกในคลิปเกี่ยวกับการทำสีไม้อวบน้ำนะคะ ว่าต้นไม้ที่เขาอยู่ในกระถางเนี่ยจะสีสวยกว่าต้นไม้ที่อยู่ในดิน เพราะว่าเขามีสารอาหารและน้ำจำกัด ต้นที่อยู่ในดินรากก็ขยายไปเรื่อยๆนะคะ หาน้ำหาอาหาร ก็เลยทำให้ต้นใหญ่ แต่ว่าจะทำสีได้ยากกว่า ต้นไม้พวกนี้คุณขนมาตากแดดนะคะทุกคน วันไหนที่อากาศดีๆเนี่ยคุณก็จะขนต้นไม้มาตากแดด อันนี้เป็นคลิปที่คุณถ่ายไว้นานแล้วนะคะ ต้นไม้ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ไปปลูกในดินแปลงใหม่ที่คุณเพิ่งทำลงไป สิ่งสำคัญอีกข้อหนึ่งเวลาอยากทำไม้สีสวยๆเนี่ยก็คือไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะ เพราะว่าการใส่ปุ๋ยเนี่ยจะทำให้ต้นไม้โตแล้วก็เขียวนะคะ ทำสียากขึ้น โดยสรุปนะคะ ถ้าอยากทำให้ต้นไม้สีสวยเนี่ยก็ต้องเลี้ยงแบบอดๆอยากๆ ได้แดดเยอะๆแล้วก็อากาศเย็นค่ะ เมืองไทยอากาศไม่เย็นก็ต้องกางสแลนนะคะ เพราะจะช่วยให้ต้นไม้มีสีนวลออกสีพาสเทลสวยงาม หกเดือนต่อมาค่ะ สีเข้มขึ้นแล้วก็ดอกแน่นขึ้นเยอะเลยนะคะ เขาจะมีก้านดอกเยอะมากแต่ว่าคุณตัดออกนะคะ เพื่อไม่ให้แมลงมารบกวน ตอนนี้สีอาจจะยังไม่แจ่มเท่ากระถางหมูนะคะ แต่ว่าหน้าหนาวปีนี้จะต้องสวยขึ้นอีกแน่นอน เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้ดูอีกนะคะ เราไปดูเพื่อนๆที่อยู่ในดินกันค่ะ ตอนนี้เพิ่งถ่ายแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ สีก็ยังเขียวเหมือนเดิมเลย แต่ก็สดชื่นสบายตาไปอีกแบบนึงนะคะ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆ ขอบคุณที่ดูวิดีโอแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ